สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากบ้านคามาตะนะคะ เห็นไหมช่วงนี้เนนมาบ่อยเพราะว่าเนนหยุดเนนติดโควิดนะคะ มีเวลาว่างก็มานะคะทุกคน เนื่องจากว่างนี่แหละนะคะ ก็เลยมีเวลาดูนู่นนั่นนี่นะคะ ทุกคน แล้วก็คือก็เลยได้เมนูนี้มานี่เลยนะคะทุกคน คือแบบว่าอยู่บ้านหลายวันใช่ไหมทุกคน แล้วก็ไม่มีของหวานในตู้เย็นเลยนะคะ ก็เลยเนี่ยค่ะ ดูคลิป ดู ก็เลยดูคลิปมานะคะ เห็นก็คิดว่าเออเรามีส้มเรามีอันนี้อยู่น่าจะทำได้นะคะทุกคน ก็เสร็จแล้วนะคะ ขนมปังก็อบง่ายๆ แล้วก็ราดซอสส้มแฮกอยู่แบบง่ายๆนะคะ ไม่ได้ทำคลิปนะคะทุกคน เพราะว่ามันมันเหนื่อยเหนื่อยมันเหนื่อยเหนื่อยนะคะ <coughs> มันยังเหนื่อยเหนื่อยอยู่นะคะ ทุกคนไม่ได้ทำคลิปนะคะ อันนี้เขาให้ อันนี้เขาให้เอาถุงมา ถุงขยะมาแขวนไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อบ่งบอกว่าเราติดโควิดนะคะ ตอนที่คนที่มาส่งของเนี่ย <laughs> เขาจะรู้นะคะ อันนี้นะคะ เขาให้แขวนไว้หน้าบ้านอย่างนี้ ตอนนี้เรียนออนไลน์อยู่นะคะ ส่งของให้คนติดโควิดนะคะทุกคน ดูกันนะคะ มาเก็บผักนะคะทุกคน เพราะว่าผักในบ้านเริ่มหมดแล้วนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้ตกใจหรืออะไรแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าบ้านเรามีผัก มีผักมีหญ้ามีอะไรรอบบ้านไปหมดเต็มไปหมดนะคะ ฉะนั้นมันไม่ได้วอรี่เลยนะคะ เพราะว่าเราก็พอรู้จักผักที่กินได้หญ้าที่กินได้บ้างนะคะ อันนี้ก็คือแนนก็พยายามบอกลูกตลอดเลยว่าเราจะไม่กลัวนะ เพราะว่าจะอยู่ในสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราพอรู้จักอันนั้นอันนี้ที่มันสามารถกินได้ เราจะรอดนะคะ ตอนนี้ก็ออกมาเก็บคนเดียวนะคะ อากิโอ อากิโอเหมือนจะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะ วันนี้เหมือนจะสงบสงบกว่าทุกๆวันนะคะ ก็คือไม่ค่อยแบบสดชื่นสักเท่าไหร่ ก็เลยให้อยู่ในบ้านไปก่อนค่ะ ส่วน ส่วนปะปาก็นอนหลับแนนก็พักผ่อนไปแล้วนะคะ ก็เลยออกมาเก็บคนเดียว ตามจริงว่าจะไปเก็บหน่อไม้ด้วยนะคะทุกคน แต่แนนไม่รู้ว่ามัน เขาจะมีคนว่าหรือเปล่า เพราะมันไกลนะ ไกลจากบ้านไปเนาะ ถึงออกไปก็ไม่ได้เจอคนหรอก แต่ว่า แต่เราก็ ก็กลัวนะว่า เออ เดี๋ยว เผื่อใครจะกลัวเรานะคะ แนนก็เลยไม่ไป ตามจริงหน่อไม้บ้านเราก็ยังไม่หมดนะคะ แต่ว่าแนนไม่ไปหรอก แนนกลัวคนอื่นเขา เขากลัวเราเนาะ มันก็จะไม่ดีไปนะคะ เนี่ยเห็นไหม มันก็มีผักแบบ อุ๊ย จะกินอะไรก็ ไม่ ไม่มีปัญหานะคะ นี่ผักยอดอ่อนมากค่ะทุกคน มันเหมือนผักก้านตรงบ้านเราอะ ไม่รู้ว่าที่ อ่า ที่กรุงเทพเรียกอะไรนะ แต่แถวบ้านเนี่ยมันจะมีผักชื่อหนึ่งที่เรียกว่าผักก้านตรง ผักก้านตรง <laughs> ที่เอาไว้ใส่แกงหน่อไม้เนาะ ก็กินอันนี้นะคะ ก็ไปกินแทนผักเขียวนะคะ ก็คงจะไปลวกๆกินธรรมดานี่แหละนะคะ ยอดอ่อนๆเยอะเลยนะคะ เพราะว่าฝนตกนะคะ วันก่อนก็ฝนตก ยอดอ่อนๆอวบๆเลยค่ะ นน เต็มเลย ออกจากพื้นที่ไกลไม่ได้นะคะ กล้าออกมาแค่นี้แหละ มาถึงโรงรถนะคะ นอกนั้นก็ไม่กล้าออกจากบ้านเพราะว่า กลัวคนมาทักแล้วบางคนกลัวเขาไม่รู้แล้วเขามาทักเรามาคุยกับเราแล้วถ้าเราไม่คุยกับเขาเดี๋ยว จะหาว่าเราแบบชิ่ง มันก็เนี่ยค่ะ หากินแถวบ้านตัวเองนี่แหละ โอ๊ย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  อันนี้ก็ กินได้แล้วนะคะ เบบี้ เบบี้หัวไชเท้าน้อย กินได้แล้วทุกคน แต่จะไปกินกับอะไรนะ อยากกินกับน้ำพริกแต่ว่ากินน้ำพริกไม่ได้นะตอนนี้ มันเจ็บท้องนะคะ อืม มีถอนอันที่ เขาเยอะๆดีกว่า แบบกลมก็มีนะคะ เดี๋ยวไปทำซุปให้ พ่อลูกดีกว่านะ สัก สักกำหนึ่ง สักกำหนึ่งนะคะ พอเรามีผักเองเราก็ไม่อดนะคะทุกคน นี่ ทำอะไรก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ปีนี้คือยังไม่ปลูกอะไรเลย ปลูกแค่นี้ อันที่ขึ้นก็กำลังขึ้นนะคะ ต้นเขาก็ ประมาณนี้แล้ว ยังไม่ได้มาแบบ อะไรนะคะ พอดีอันเนี้ยนันซื้อมาแล้ว เมล็ดมันหมดนะคะ ก็เลยแบบหว่านได้เท่านี้เนาะ มันก็เลยไม่เยอะหว่านได้เท่านี้ แล้วก็ ว่าจะไปซื้อมาหว่านอีกอะไรอีกนะคะ ทั้งหัวไชเท้าอะไรก็ นี่แหละนะคะ มัน มันก่อนหน้านี้ก่อนที่จะติดโควิดมันฉีดวัคซีนด้วยค่ะทุกคน ไปฉีดวัคซีนมาใช่ไหม แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็พักนะคะ พักเพราะฉีดวัคซีนเพราะว่าไม่สบายเนาะ แล้วก็ทั้ง กรดไหลย้อนนะคะ คือวันหยุดคือหาหมอตลอดเลยนะคะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใส่ใจอะไรในสวนมากเลยนะคะ สตรอเบอรี่ โอ้ยสตรอเบอรี่แดงเต็มเลยทุกคน ไม่ได้มาดู สตรอเบอรี่แดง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  โอ้ย ว่ามัน รอให้มันสุกไหมไม่ใช่มันก็มาเก็บนะ โอ้ยเน่าแล้วก็มี อันที่เน่าก็เน่านะ โอ้ย ไม่เก็บมันเน่าอะเนี่ย ทำไมเป็นเน่าอะ เก็บไปดีกว่านะคะ พอดีผลไม้ ผลไม้เราก็จะไม่มี เก็บสตรอเบอรี่ไปด้วย มีหลายลูกอยู่นะ นี่นะคะ มันก็พอได้กิน ประทังชีวิตนะคะ ไม่ตายแน่นอน ยังโชคดีที่แบบว่า <coughs> อยู่บ้านนอกแบบนี้เนาะ ถ้าอยู่ใน คิดดูถ้าอยู่ในห้องใน อพาร์ตเมนต์แบบเนี้ย คือตายแน่ๆนะคะ ไม่ได้เดินไปไหนเลย สิบวันอะ สิบวันไม่ได้ไปไหนนี่แย่เหมือนกันนะคะ มีแมลงมากินละ สิบวันไม่ได้ไปไหนนี่ก็คงจะแย่แย่ มากเหมือนกันนะคะ แค่นี้เราก็ได้ผักทำกับข้าวนะคะ แล้วก็แถมมีผลไม้อีกนิดหน่อยนะคะทุกคน หนึ่งมื้อของเราแล้วนะคะ ก็ใช้เนื้อสัตว์จาก ที่เรามีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเนี่ยจะได้เป็นเมนูอะไรนะคะทุกคน พอดี พ่อลูกอยากกินสลัดด้วยนะคะ ก็เลย มาเอาสลัดเพิ่ม พ่อลูกอยากกินสลัดนะคะ นี่ ใช้ได้หมด ประโยชน์ ได้ตรงนี้เลยนะคะ ใบอ่อนใบแก่ กินให้หมด มีประโยชน์ตรงนี้ง่ายทุกคน ปลูกแล้วมันก็ได้กินนะคะ กินแล้วมันก็กินดี เพราะว่า เราไม่ได้ใส่สารอะไรทั้งสิ้นนะคะ แก่เราก็กินได้ มันก็ไม่ได้แก่มากนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเพิ่งออก อันนี้รอบแรกนะคะ ที่ได้กิน รอบแรกของปีเลย นี่นะคะ อย่างผักบุ้งอ่ะ เองก็ปลูกแค่นี้นะคะ แบบสี่ห้าต้น พอได้กินนะคะ ส่วนผักน้อย เราก็ ไปเก็บเนี่ยค่ะ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็ อันนี้นะคะ พอดีเมื่อกี้เน้นหาข้อมูลคือเน้นชอบกินนะทุกคน แล้วก็เน้นรู้สึกว่ามันมันดี ย่าก็บอกว่ามันเหมือนมันเป็นยา แต่เน้นก็ไม่ได้ถามรายละเอียดเยอะนะคะ เน้นก็เลยดูในอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้นี้ เพราะว่ามีแต่คนที่โยเนซาวะกินนะคะ เขาบอกว่ามันเป็น ชื่อมันนะคะ เป็นอุโกงิในภาษาญี่ปุ่นนะ เหมือนกับว่ามีต้นกำเนิดมาจากประเทศจีนนะคะ หรือเรียกว่าโสมเขียว อันนี้คือเอามาแรกๆคือเหมือนเอามาปลูกเพื่อเป็นยานะคะทุกคน อันนี้นะคะ แต่ตอนนี้ ตอนนี้ที่นี่เขาก็จะปลูกแบบเป็นรั้วนะคะ ตามโยเนซาวะเนี่ยก็จะมีแบบ อุต้นอุโกงิเนี่ยอุอุอุโกงิเนี่ยนะคะ ปลูกเป็นรั้วนะคะ ต่างๆ ซึ่งเป็นรั้วกินได้นะ แล้วก็น่าแบบดีกับร่างกาย แต่เขาก็ไม่ได้เขียนไว้นะคะ ว่าดียังไงนะคะทุกคน
มีต้นกล้าคะน้าค่ะ ทำแค่นี้นะคะ ปีนี้ยังไม่กล้าเอาไปลงเลยค่ะ กลัวแมลง ถ้าเอาไปลงก็คงจะหาผ้าคลุมไว้แบบนี้ค่ะ อืม น้องต้นแข็งแรงแล้ว ควรเอาไปลงได้แล้วนะ ตามจริงเนาะ เอาไปใส่แจกันในบ้านนะคะ เอาไม่เยอะนะคะ เพราะว่า ปล่อยไว้อย่างนี้เขาก็คงสวยแล้วนะคะ มาเก็บดอกไม้นะคะ เก็บไม่เยอะนะคะ เพราะว่า ไว้ที่นี่เขาก็สวยแล้ว อุ้ยทุกคนสวยมาก ยิ่งตัดกับสีเขียวยิ่งสวยมาก ชื่อดอกอะไรนะ สวยมากค่ะ ดูดิ ช่วงนี้แมลง หนอนเยอะมากนะคะ ไม่มีแจกันนะคะ ใส่แก้วชาเก็บเนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ นางก็จะเอาเต้าหู้ก้อนสุดท้ายนะคะ ที่เหลืออยู่นะคะ มาใส่ไปด้วยนะ นี่ เพิ่มโปรตีนนะคะ หัวงามมากนะคะ ล้างแล้ว นางก็จะตัด ตัดเขาแล้วก็ไปใส่นะคะ อากิวเหมือนวันนี้เหมือนไอ ไอเยอะกว่าทุกวันนะ พ่อเริ่มเป็นห่วงแล้วนะคะ พ่อเริ่มเป็นห่วงแล้ว ลูกไอ เห็นเห็นเขากินกับลาบกินกับอะไรน่ากินมากเลยค่ะเนี่ย แบบเนาะ ตัดหัวแบบเนี้ย เห็นที่ไทยเขาก็ปลูกกันนะคะแบบเนี้ย อันนี้ก็จะตัดแบบนี้เลยนะคะ ตัดไปแบบนี้เลย อืมหั่นยังไง เหมือนมันล้างไม่สะอาดแต่มันสะอาดแล้วนะคะทุกคน ทำไมรู้สึกวันนี้รู้สึกแบบเหนื่อยๆเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวต้มนี้ไปก่อนนะคะ ให้เขาสุกสักหน่อยก่อนแล้วค่อยเอาใบใส่ พอเริ่มเดือดแล้วก็จะใส่อันนี้ลงไปนะคะ ซาบะคังนะคะ ปลากระป๋อง ปลากระป๋องที่ได้รับมานะคะ จากนั้นก็จะใส่ ผงปลานะคะ ที่สำหรับทำซุปนะคะ สุดท้ายก็ใส่ผักลงไปเลยนะคะ ใบ ใบหัวไชเท้าเมื่อกี้อะค่ะ ว่าใบหัวไชเท้าก็กินได้นะคะทุกคน แล้วก็ใส่มิโซะนะคะ มิโซะเนี่ยก็จะมีหลายแบบนะคะ มิโซะขาว มิโซะแบบออกสีแบบนี้ แล้วก็จะมีแบบว่าแบบเค็มแบบไม่เค็มมากนะคะทุกคน มีหลายสูตรให้เลือกนะคะ ก็ทานมิโซะนะคะ จะได้ช่วยปรับลำไส้ช่วยในการทำงานของลำไส้นะคะ นอกจากโยเกิร์ตแล้วก็กินอันนี้แทนได้ซุปนะคะ วันนี้นะคะ เราก็ได้ซุปง่ายๆ นี่ ซุปเต้าหู้ใส่ปลากระป๋องนะคะ น่ากินอยู่นะคะทุกคน อันเนี้ยแม่ย่าจะชอบทำให้กินช่วง ช่วงนี้แหละค่ะ มีใบผักออกมาใหม่ มี มีใบผักออกมาใหม่ๆนะคะ ก็จะเอามาทำเป็นซุปนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ อยากทำให้มันแบบ สวยงามนะคะ เพิ่ม อรรถรสในการกินนะคะทุกคน เสร็จแล้วค่ะ สลัดอกไก่นะคะ อกไก่ที่ซื้อมา ตอนที่มันลดราคาพอดีนะคะ ซื้อมาหลายแพ็คก็เลยได้กินถึงตอนที่ตัวเองติดโควิดนี่นะคะทุกคน ก็ที่บ้านนะคะ ก็จะชอบเอามาทำหลายอย่างแหละค่ะ แต่ว่า เดี๋ยววันนี้ก็จะทำเป็นง่ายๆ ทำเป็นสลัดนะคะ มายองเนส ใครอยากราดโชยุก็ราดไปนะคะ เป็นจานนี้นะคะ
すごくね、だから。
แล้วก็อกไก่ก็ราดด้วย ซอสงานะคะ แค่นี้พอ ก็จะกินกันประมาณนี้นะคะ นี่อาเกียว แล้วก็อันนี้ก็เป็นปลาแซลมอน ที่ ได้รับมาอีกเหมือนกันนะคะ ก็จะโรยข้าวกินแบบนี้เลย โอโต้จัง มาตัดสิ อืม ป๊าป๊าเขาก็ อาการดีขึ้นบ้างแล้วนะคะ ตอนนี้ ให้อิตาดากิมัสลูก อิตาดาจิม
いただきます。
ัสเอ้ย กินไอติม เสื้อเลยถอดเสื้อออก มัน ยังหนาวอยู่นะคะ ยังใส่เสื้อสองตัวนะคะ อันนี้เป็นเสื้อชั้นในแต่ว่าเมื่อกี้ถอดออกเพราะว่ามันเลอะนะคะ นี่กำลังเปิดสโตฟนะคะ เพราะว่ายังหนาวอยู่ นี่นะคะ อาเกียวกินก็กินได้นะคะ เขาจะมีรสชาติออกขมๆ แล้วก็มีกลิ่นเฉพาะตัวนะคะ อุโกงิ ก็ถือว่าอร่อยนะคะ อาเกียวก็กินได้นะคะ เพราะว่าอาเกียวเนี่ยกินได้ทุกอย่าง แต่ว่ามันรู้สึกว่าก็มีความเหม็นเขียวนะคะทุกคน แต่ว่าอาเกียวก็กินได้ กินได้หมดนะคะ เด็กคนนี้เห็นไหม อันนี้เป็นใบ ใบอะไรก็กินได้หมด ไหนดูชิมดูสิ เห็นไหม เป็นママのあのベビー大根だよ。 Baby radish ラディッシュ กินได้หมดนะคะ ทุกเนนรู้สึกว่าวันนี้เสียงเนนเริ่มกลับมาแล้วนะคะทุกคน เริ่มดีขึ้นแล้วนะ แต่วันนี้ก็ไอเยอะกว่า ทุกๆวันนะคะ มันไม่เหมือนกันสักวันเลยค่ะ ไม่ปกติเลย ไม่เหมือนกันสักวัน เหมือนจะดีแต่ก็ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ วันนี้ไอเยอะ <coughs> กว่าทุกๆวัน
から問題です。あの超人気ゲームの世界に飛び込めます。ヒント動画をもとにこのアトラクションの名前をお答えください。
これは今日が得意なやつだ。
え、僕やったことないよ。
โอ้ยแซ่บหลาย ผักแม่อร่อยไหม
ประมาณก็
อืมผักแม่อร่อยครับ กินเอากินเอา แม่เอาทิชชู่ให้ทำไม อืม กินหมดนะคะ พอบอกแม่ปลูกยิ่งกินหมด อืม อืมมักหลาของแม่ เสร็จแล้วก็ วัดไข้ วัดออกซิเจน กินยานะคะสำหรับคน เราจะต้องวัดไข้วัดออกซิเจนแบบนี้นะคะ เพราะว่า ทางศูนย์สุขภาพเขาจะโทรมาเช็คนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็ต้องจดไว้นะคะว่า แล้วก็อาการเราเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ละวันเรามีอาการยังไงบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะสอบถามนะคะ ยาพอไหมนู่นนั่นนี่นะคะ ทุกคน ก็ถือว่าเป็นการใส่ใจรายละเอียดเราดีมากเลยนะคะ ของก็มาเพิ่มอีกนะคะ ก็ได้เหมือนเดิมนะคะ แกะดูกล่องหนึ่งแล้วนะคะ ก็ได้มาเพิ่มอีกสองกล่องนะคะ เพราะว่าเรา จะกักตัว อีก เอ่อไม่กี่วันนะคะ ถึงวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็วัน วันนี้ก็วัน วันอังคารแล้วนะคะ ก็มาเพิ่มอีกสองกล่อง ยังไงก็กินไม่หมดแน่นอนนะคะ ได้กิน ไปเป็นเดือนสองเดือนเลยนะคะ ทุกคน คือเยอะนะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่สี่กล่องนะคะ กินไม่หมดแน่ๆ นั่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ให้กำลังใจแล้วก็ให้คำแนะนำทุกๆอย่างเลยนะคะ ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ